เอาล่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเอก Channel นะครับ นี่คือบรรยากาศการซ้อมตะกร้อของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแรงระไงนะครับ ระหว่างทีมชายกับทีมหญิงนะครับ ทีมชายต่อคนให้นะครับสองต่อสามคนนะครับ เสิร์ฟด้วยไข่มุกเป็นไง อือหือ ไม่ได้นะครับ ตรงนี้จะได้เสิร์ฟโดยปีโป้โยนด้วยมาร์คซักแล้วก็เบิกนะฮะ เสิร์ฟข้ามไป มิวมิวบอกว่านิดเดียวเท่านั้น มิเกลทำหน้าซิงๆนะถ้าอย่างนี้ก็รับไม่ได้
อีหยังมาสามสี่หยัง
อ้าวเปลี่ยนเสิร์ฟครับมิว
โอ้ผู้ใดมาหันน่ะ
อ้าวเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟ
พระเจ้าเลยสิ
อ่าอ่ากรรมการงงเล็กน้อยเอ้ยเปลี่ยนเสิร์ฟ เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเสิร์ฟมาร์คเปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาหาเขาเสิร์ฟครับ
โมแมนปีโป้เสิร์ฟ ปี
เสิร์ฟขามมันเตะ
ปีโป้เสิร์ฟบ้างหัน
แล้วมันอีหยังมันสิได้เท่าอีหยังมันต้องสี่สองตี
อะเกยอะเกย อ้าวเสิร์ฟแล้วแต่กรรมการอ้าวเสิร์ฟมาแล้วเป็นไงปีโป้รับได้ปีโป้รอบลูกสามเป็นไงข้ามมาแล้วอือหือนิดเดียวเท่านั้น
ห้าห้าสองห้าสอง
อ่าห้าสองนะครับอ่าต่อนะครับ ฝั่งปีโป้ได้ห้านะครับเสิร์ฟ อือหือนิดเดียวเท่านั้น หกสอง เอาฝั่งนั้นเสิร์ฟนะครับกติกาใหม่นะครับจะสลับด้านกันเสิร์ฟนะครับ หกสองหกนะครับ มาเสิร์ฟเป็นไงได้ อือหือมิเกลนิดเดียวเท่านั้น เจ็ดต่อสองนะครับ ปีโป้เสิร์ฟ อ่าข้ามทุกลูกแล้วตอนนี้ ปึ๊บไม่ได้นะครับมิวนิดเดียวนะครับแปดต่อสองครับฝั่งนั้นเสิร์ฟครับ สองต่อแปด ปึ๊บ ปีโป้รับได้ปีโป้สอง ไข่มุกข้ามมาแล้ว ไม่ได้นะครับโอ้โหปีโป้เอาแค้วเล่นนะครับ
สามเท่าไหร่
สามแปด
ไปกู้กันแล้ว
เอาแล้วครับ อ้าวเก็บ เก็บกองหน้าไม่เหลือนะฮะ อ่าเก็บแค่หลอนนะฮะอ้าวปีโป้เสิร์ฟ ออกนะครับ สี่แปดนะครับนำมาติดๆนะครับ คาดว่าน่าจะห้าแปดนะครับ เดาว่าไข่มุกน่าจะเสิร์ฟหายลูกนี้ ปึ๊บหายไหมหาย หายไหม ออกออกนะครับบอกแล้วว่าห้าแปดนะครับเพราะว่า เจ้าปีโป้กำลังเก็บแค้วอยู่นะครับ อ้าว แปดต่อห้าปีโป้เสิร์ฟปึ๊บ ฝั่งนั้นว่าไงนี่เสิร์ฟเรียบร้อยเรียบร้อย หกต่อแปดใกล้แล้วนะครับเอาแล้วปีโป้สามรอบนะครับ เจ็ดแปดเจ็ดแปดแน่นอนเจ็ดแปดข้ามแล้ว อือหือนิดเดียว เก้าต่อหก อ่าปีโป้เสิร์ฟ สวยมามากมากสวยงามมากมาก เจ็ดต่อเก้านะครับสกอร์ตอนนี้ เอาเจ็ดต่อเก้าทันไหมทันจะทันแล้ว เรียบร้อยไหมอือหือจะทันอยู่แล้วเชียว สิบต่อเจ็ดนะครับสกอร์ เสิร์ฟโดยเจ้าปีโป้โยนให้เจ้ามาร์คเหมือนเดิม ท่าอย่างนอเรียบร้อย
แปดต่อสิบ
แปดต่อสิบนะครับอีกสองแต้มเสมอนะครับ เก้าสิบแน่นอนเก้าสิบเก้าสิบ เอาได้ โอ้ เสียดายเสียดายจะเก้าสิบอยู่แล้วเมื่อกี้ สิบเอ็ดแปด
เข้าได้เสิร์ฟเลยเนาะ
สูสีสูสีสิบเอ็ดแปด อ่ามาร์คเลยเส้นนะมาร์ค โดนเส้นไหม
บ่ลงเลย บ่ลงครับ ลงลง
โดนเส้นนะครับได้ครับผู้หญิงได้โดนเส้น
ได้
โดนเส้นถือว่าได้ครับ โดนเส้นถือว่าได้ อ้าวเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับอีกสองแต้มนะครับ มาข้ามมาสวย ได้ไหมอือหือ
ตอนกูไปตอนกูมามันกูก็เห็นมันนั่งอยู่จังสี่ตอนกูหลบมามันก็นั่งอยู่ แป๊บนึงอีกเซนนึง
อ่าเสิร์ฟโดยเจ้ามาร์กนะครับ เรียบร้อยข้าม ไข่มุกข้ามมาเฮ้ยเตะก้านคอกันนะครับสองคนนี้นะฮะ สิบ สิบสองใช่ไหม อ่าสิบต่อสิบสองอีกสองลูกทันแน่นอน ถ้าเสิร์ฟได้ลูกนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสอง เป็นสิบห้า ข้ามแน่นอนข้ามแน่นอน ข้ามแล้วมิเกล ไปเรียบร้อยมาร์คซักกระเบิกมาร์คไปไหนเรียบร้อย สิบสองสิบเอ็ดใช่ไหม สิบสองสิบเอ็ด ถ้าไม่ข้ามลูกนี้เสมอนะครับ มาข้ามมาแล้วมง เอา อืม
สามต่อสิบเอ็ด แตกเลย
เอาไล่มา เรียบร้อย
โอ้ย
ออกนะครับ
สิบสองต่อสิบสาม
สิบสองสิบสามแล้วนะฮะจะทันแล้วนะฮะอีกแต้มเดียวนะ สามรอบนะครับผู้ชาย ทาเฮเด เป็นไงเป็นไงเป็นไงเรียบร้อยตีเสมอจนได้ สิบสามต่อสิบสามนะครับ เสมอแล้วนะครับ เอาเรียบร้อยไหมสิบสี่สิบสี่ไหมสิบสี่ไหมสิบสี่ อีกลูกเดียวนะครับเอาเสิร์ฟพร้อมเอาให้ได้เอาให้ได้ โอ้ สิบสี่เท่าเกมสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สูสีนะฮะสิบสี่เท่านะครับเกมสิบเจ็ดมาไล่ตีช่วงท้ายๆนะครับผู้หญิงนะครับ สิบสี่เสมอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูเรียกเฮ้ย เกมสิบเจ็ด
สิบห้าสิบสี่ อีกสองลูก เอาข้าม สิบหก สิบสี่ เอาผู้หญิงเสิร์ฟ
เนี่ยคืออยู่
เอาเกมหรือไม่นะครับ ไข่มุกไม่ยอม ไข่มุกไม่ยอมปีโป้ว่าไง ได้เสย ไม่ยอมไม่ยอม ได้อือเกม
เอาสิบหกเว้ยบอกคู่
สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้ว เอาโอเคนะครับผู้ชายชนะไปผู้หญิงหนึ่งรอบ